ทีมกองทัพเรือคว้าแชมป์ KKU Royal Trophy ครั้งที่ สอง ทีมสมาคมราชกีฬาสโมสร จบอันดับที่ ห้า การแข่งขันกอล์ฟประเพณี ประเภททีมชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี KKU Royal Trophy ครั้งที่ สอง ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ แปด และ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับ โดยมีทีมกอล์ฟชั้นนำของประเทศเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบสอง ทีม ในปีนี้ทีมกองทัพเรือโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม คว้าแชมป์ไปครองอย่างสมศักดิ์ศรี ขณะที่ทีมสมาคมราชกีฬาสโมสร นำโดยคุณอัธพงศ์ธรรมปาละ ผู้จัดการทีม คุณสุภสิทธิ์ สิมอารี กัปตันทีม และคุณกันพศ กิติรัตน์สิริ กรรมการกอล์ฟสมาคม พร้อมนักกอล์ฟอีก สิบ คน ลงสนามทำผลงานได้ดี จบการแข่งขันอันดับที่ ห้า การแข่งขัน KKU Royal Trophy นอกจากจะเป็นเวทีสำหรับนักกอล์ฟระดับแนวหน้าของประเทศแล้ว ยังเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างสัมพันธ์อันดี ระหว่างองค์กรและสมาคมต่างๆ ซึ่งช่วยส่งเสริมวงการกอล์ฟไทยให้เติบโตยิ่งขึ้น